สวัสดีครับ การฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อหน้าท้องและแกนกลางลำตัวถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากนะผมเพราะจะช่วยทั้งในด้านของเรื่องบุคลิกภาพรวมไปถึงการป้องกันการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นของแนวกระดูกสันหลังโดยเฉพาะช่วงเอวนะครับ แต่การฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อหน้าท้องและแกนกลางลำตัวนะครับผมมักจะเจอปัญหาและปัญหาที่เจอบ่อยๆเลยก็คืออาการปวดหลังและปวดเมื่อยต้นขาด้านหน้านะครับ และวันนี้เราจะมาหาคำตอบเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในการฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อหน้าท้องในท่า Sit Up กันนะครับว่าทำไมถึงปวดหลังและทำไมถึงปวดเมื่อยต้นขาด้านหน้ารวมไปถึงแนวทางแก้ไขวิธีแก้ไขกันนะครับ แต่ต้องเข้าใจการทำงานของกลุ่มกล้ามเนื้อที่ช่วยในการเคลื่อนไหวในท่านี้ก่อนนะครับผมมันจะมีอยู่ด้วยกัน 3-4 มัดนะครับผมมัดแรกเลยก็คือกล้ามเนื้อท้องนะครับผมมัดที่2เลยก็คือตัว hip flexor นะครับผมส่วนมัดที่3ก็คือต้นขาด้านหน้านะครับผมและจะมีอีกมัดที่ช่วยควบคุมทิศทางในการเคลื่อนไหวหรือว่าช่วย support ในการเคลื่อนไหวก็คือกล้ามเนื้อตรงแนวกระดูกสันหลังนะครับแต่จะมีปัจจัยหลักๆอยู่3ปัจจัยนะครับผมปัจจัยแรกเลยก็คือเกิดจากการอ่อนแรงของตัวกล้ามเนื้อหน้าท้องและกลุ่มกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องนะครับผมไม่สามารถทำงานทำหน้าที่ของมันได้จนทำให้เกิดการชดเชยแรงเกิดขึ้นโดยการดึงเอาตัวกล้ามเนื้อ hip flexor มาใช้นะครับผมการที่ hip flexor ทำงานหนักก็จะส่งผลถึงจุดเกาะของตัว hip flexor บาง part นะครับผมที่เกาะอยู่ตรงบริเวณแนวกระดูกสันหลังนะครับผมทำให้กล้ามเนื้อตรงบริเวณแนวกระดูกสันหลังที่คอย support หลังหรือว่าช่วย support back อยู่เนี่ยทำงานหนัก2คือเกิดจากการตึงของกลุ่มกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องหรือกล้ามเนื้อที่ตึงอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับเพราะกลุ่มกล้ามเนื้อที่ตึงไม่ว่าจะเป็นต้นขาด้านหน้าตัว hip flexor หรือว่ากล้ามเนื้อแนวกระดูกสันหลังช่วงเอวก็ดีนะครับผมเขาจะมีความสามารถในการหดตัวสูงมากนะครับผมแต่ว่าความสามารถในการคลายตัวต่ำดังนั้นจึงทำให้เกิดการกระชากจังหวะเวลาขึ้นและจังหวะเวลาลงให้สังเกตจากท่าเล่นนะครับผมจังหวะที่มีการกระชากขึ้นและกระชากลงเนี่ยขาเราไม่สามารถที่จะวางนิ่งๆกับพื้นได้นะครับเพราะมันจะเด้งขึ้น3คือเกิดจาก เทคนิคและท่าเล่นรวมถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นก็มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เกิดกระตุ้นให้เกิดอาการปวดเพราะท่าเล่นและเทคนิคบางท่าที่จำเป็นต้องมีการจับขาหรือเครื่องเล่นที่ต้องมีการล็อกขาเพื่อง่ายต่อการยกตัวหรืองัดตัวในท่านั้นนะครับ แต่การใช้อุปกรณ์ในการเกี่ยวขาหรือมีคนจับขากลับกลายเป็นเกิดการทำงานของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าที่มากขึ้นกว่าปกติในการงัดตัวขึ้นมานะครับนี่ถึงเป็นสาเหตุของการปวดเมื่อยต้นขาด้านหน้าวิธีแก้ไขนะครับผมก็คือต้องกลับไปฝึกท่า basic ควบคู่กับการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหวนะครับไปดูกันครับหายใจเข้าและซี่โครงยกขึ้น หายใจออกพร้อมกับทำท่าจะยกตัวให้สังเกตนะครับว่าซี่โครงมันจะหายไปนะครับ หลังจากนั้นคือให้ชันเข่านะครับผม เกร็งท้องนะครับ มือประสานในทอยนะครับบีบข้อศอก หายใจเข้าเหมือนเดิมนะครับหายใจออกแล้วยกตัวขึ้น กล้ามเนื้อไม่ได้นะครับ ให้ใช้นิ้วสองข้างเนี่ยจังหวะเวลาขึ้นมานะครับ ให้ใช้นิ้วสองข้างแตะดูนะครับ ให้กล้ามเนื้อท้องมันเกร็งนะครับ ถ้าขึ้นสูงและปวดหลังให้ลงมาต่ำประมาณนี้นะครับ แต่แค่เน้นพยายามโฟกัสกล้ามเนื้อให้ได้นะครับ หลังจากที่ฝึกการโฟกัสกล้ามเนื้อเป็นแล้วความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อเพิ่มแล้วนะครับผมให้ลองกลับไปทำท่า full sit up ใหม่ทีโดยจัดระเบียบการเกร็งของท้อง part บนก่อนนะครับผมแล้วค่อยๆขึ้น และจังหวะลงให้ช้าลงนะครับ เริ่มต้นนะครับขาวางนะครับผมระดับของฐานเนี่ย กับลำตัวนะครับผมต้องเยอะกว่านะครับ หรือว่าต้องไกลกว่านะครับผม ตอนจังหวะแรกนะครับ เริ่มต้นนะครับเหยียดแขนให้สุดนะครับผมยังไม่ต้องมือประสานให้ทอยนะครับผมมันจะหนักนะครับ ให้ใช้ลักษณะของการเหวี่ยงแต่เหวี่ยงแบบต้องเจ็บซี่โครงนะครับผมหายใจเข้าไปลึกก่อนนะครับ หายใจออกนะพร้อมกับยกแขนขึ้น ยกหัว ยกหลัง ช่วงกลางและก็แตะนะครับ และจังหวะลงก็เหมือนกันนะครับผมต้องค่อยๆลงนะครับสะโพก หลังล่างแล้วก็หลังกลางนะครับผม และกลับไปสู่ท่าเดิมนะครับ ถ้าไงก็ลองไปทำดูนะครับ